สวัสดีครับผมนะสวัสดีทุกคนเลยนะครับผมนะวันนี้พบกับครูพี่แบร์นะครับนะเหมือนเดิมนะครับ อี พี ที่ห้าแล้วนะครับผมวันนี้นะครับนะเราก็จะมาเรียนในเรื่องของคูณเศษส่วนง่ายๆหนูๆก็ทำได้นะครับนะเป็นชื่อเรื่องของ signature ของเราเลยนะครับ trick ก็คือว่าดูเฉียงบนตัดได้ตัดนะเอาอันแรกก่อนนะดูเฉียงบนตัดได้ตัดครับคูณเศษคูณคูณเศษคูณส่วนคูณคูณส่วนนะครับนะโอเคนะครับเดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างเลยนะครับนะง่ายๆนะครับอันดับแรกนะครับเดี๋ยวพี่เขียนโจทย์ก่อนนะครับนะเช่นครับผมเศษหนึ่งส่วนสองนะครับนะคูณกับเศษสามส่วนสี่นะครับนะทีนี้นะครับเรามาดูกันครับผมนะดูเฉียงบนตัดได้ตัดนะครับนะเรามาดูกันครับผมว่าเฉียงบนเนี่ยอ่ะเฉียงบนเฉียงก็คือว่าเราดูเฉียงก่อนตัดได้ไหมเนี่ยสองกับสามไม่ได้เนาะสองกับหนึ่งก็ตัดไม่ได้เนาะสี่กับสามก็ตัดไม่ได้ใช่ไหมครับสี่กับหนึ่งก็ตัดไม่ได้เนาะดังนั้นเนี่ยเราต้องดูบรรทัดต่อไปได้เลยนะครับนะคูณเศษคูณคูณเศษนะครับนะคูณเศษครับคูณคูณเศษเหลืองกับเหลืองคูณกันนะครับเอามาคูณกันได้เลยนะครับสามคูณหนึ่งมีค่าเท่ากับสามนะครับนะส่วนด้วยอะไรเอ่ยนะครับนะส่วนด้วยอะไรเอ่ยสองคูณสี่นะครับนะสองคูณสี่ต่อมาครับผมสองคูณสี่มีค่าเท่ากับแปดนั่นเองนะครับนะอ่ามีค่าเท่ากับแปดก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับนะไอ้นี่ก็คือข้อที่หนึ่งง่ายๆเลยนะครับนะอ่ะต่อมาครับผมเรามาดูข้อต่อไปดีกว่านะครับนะข้อต่อไปครับผมนะเศษหนึ่งส่วนเจ็ดนะครับนะเอามาคูณกับเศษสามส่วนสี่อ่านะครับนะเศษหนึ่งส่วนเจ็ดคูณเศษสามส่วนสี่นะครับเหมือนเดิมนะครับทริคคือดูเฉียงบนตัดได้ตัดข้อนี้มีไหมเราสามารถที่จะตัดทอนเลขได้ไหมครับผมนะเจ็ดกับหนึ่งก็ไม่ได้นะครับนะเจ็ดกับสามก็ไม่ได้นะสี่กับสามก็ไม่ได้นะครับสี่กับหนึ่งก็ไม่ได้เฉียงบนเราไม่สามารถตัดได้เลยเนาะต่อมาครับผมดูบรรทัดที่สองครับคูณเศษอ่ะคูณเศษคูณคูณเศษนะครับนะคูณเศษครับพี่คูณเศษนี่คือพี่คูณเศษของผมนะอ่ะคูณเศษคูณคูณเศษนะครับหนึ่งคูณสามมีค่าเท่ากับสามโอเคต่อมาครับผมนะต่อมาครับเจ็ดคูณสี่มีค่าเท่ากับมีค่าเท่ากับยี่สิบแปดนั่นเองนะครับนะเท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับนะสำหรับการคูณเศษส่วนนะครับนะอ่าเดี๋ยวเราไปดูข้อต่อไปกันเลยครับเดี๋ยวไปซุนตัดตรงนี้นิดนึงนะครับ อ่านะครับผมนะข้อต่อมานะครับผมน้องๆเรามาดูข้อต่อไปกันเลยดีกว่านะครับเศษสามส่วนแปดนะครับมาคูณกับเศษหนึ่งส่วนสองนะครับมีค่าเท่ากับเท่าใดเอ่ยนะครับนะอันนี้นะครับก็ง่ายๆนะครับผมนะดูเฉียงบนตัดได้ตัดนะครับนะเฉียงบนอ่ะมาดูที่ เจ้าสองก่อนนะครับนะเจ้าสองก่อนนะครับดูเฉียงบนตัดได้ตัดตัดได้ไหมเนี่ยสองกับหนึ่งก็ไม่ได้เนาะสองกับสามก็ตัดไม่ได้นะครับนะแต่อย่าไปตัดสองกับแปดนะครับตัดไม่ได้นะครับนะระวังนะครับนะแปดกับสามตัดได้ตัดก็ไม่ได้นะครับแปดกับหนึ่งนะครับนะก็ไม่ได้นะครับนะทีนี้เราก็ต้องไปอันที่สองครับคูณเศษคูณคูณเศษนะครับนะคูณเศษคูณคูณเศษครับผมนะสามคูณหนึ่งนะครับมีค่าเท่ากับ สามอ่านะครับนะ แปดคูณสองนะครับนะแปดคูณสองต่อมาครับแปดคูณสองมีค่าเท่ากับสิบหกนั่นเองนะครับนะเรียบร้อยไปนะครับนะอ่ะข้อต่อไปครับผมนะข้อต่อไปเนี่ยน้องๆดูดีๆนะครับผมนะเศษสองส่วนเจ็ดครับคูณกับเศษสามส่วนสิบนะครับนะอ่า ดูเฉียงบนตัดได้ตัดโอเคไหมเฉียงบนดูเฉียงแล้วก็ด้านบนตัดได้ตัดนะครับนะดูเจ้าสองก่อนครับนะเจ้าสองก่อน อ่าสองสามารถตัดกับเจ็ดได้ไหมก็ไม่ได้นะครับแต่สองสามารถตัดกับตัดกับห้าได้เนาะสองหนึ่งสองสองห้าสิบ อ่านะครับนะเอาสองหารสิบเลยนะครับนะจะมีค่าเท่ากับห้านั่นเองนะครับนะทีนี้ครับผมสาม สามตัดห้าได้ไหมก็ไม่ได้นะครับสามตัดเจ็ดก็ไม่ได้นะครับแสดงว่าขั้นตอนต่อไปก็คือคูณเศษคูณคูณเศษนะครับนะคูณเศษแต่เศษของเราอย่าลืมนะเราจะต้องดูที่เลขหนึ่งนะครับนะหนึ่งคูณสามนะครับมีค่าเท่ากับ สามนั่นเองนะครับนะเพราะว่าเราตัดสองหารสิบไปแล้วนะครับนะก็คือได้เท่ากับห้านั่นเองนะครับนะทีนี้ครับผมต่อมาครับผมเจ็ดกับสามนะครับนะก็ไม่สามารถตัดได้ใช่ไหมครับแสดงว่าเราก็รวมคูณส่วนคูณคูณส่วนได้เลยนะครับนะอ่านะครับเจ็ดคูณห้านะครับมีค่าเท่ากับ สามสิบ ห้านั่นเองนะครับนะเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับนะ อ่าไปสุดตัดตรงนี้หน่อยนะครับ อ่านะครับผมนะต่อมานะครับผมข้อต่อไปนะครับผมโจทย์ว่า ห้าส่วนหกนะครับนะเศษห้าส่วนหกนะครับเอามาคูณกับเศษสี่ส่วนสิบห้านะครับนะเศษสี่ส่วนสิบห้านะครับนะอ่าข้อนี้ครับผมเรามาดูกันเลยดีกว่านะครับนะว่าทำยังไงกันบ้างนะครับเหมือนเดิมครับผมดูเฉียงบนตัดได้ตัดครูดูเลขห้าก่อนละกันนะครับนะเลขห้าเนี่ยตัดได้นะครับนะตัดสิบห้าได้นะครับนะห้าหนึ่งห้า ห้า สาม สิบห้านะครับโอเคไหมต่อมาครับผมหกกับสี่เนี่ยเราก็สามารถที่จะตัดได้เนาะโดยใช้แม่แม่บางคนบอกว่าแม่สามนะครับไม่ใช่นะครับต้องใช้แม่สองนะครับเพราะว่าสามเนี่ยสามารถหารหกได้นะครับนะแต่ว่าสาม สามเนี่ยไม่สามารถที่จะหารสี่ได้นะครับนะทีนี้เนี่ยเราก็ต้องใช้แม่สองตัดนะครับสอง สาม หก สอง สอง สี่นะครับนะแสดงว่าตัวเลขสีแดงนะครับมีอะไรที่สามารถตัดกันได้อีกบ้างก็ไม่มีแล้วนะครับนะเราก็ต้องเอามาขั้นตอนที่สองครับผมคูณเศษคูณคูณเศษนะครับนะคูณเศษคูณคูณเศษ อ่านะครับนะสองคูณหนึ่งมีค่าเท่ากับสองนะครับนะหารด้วยสามคูณสามมีค่าเท่ากับเก้านั่นเองนะครับนะเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับนะต่อมาครับผมนะต่อมาอ่ามาดูข้อนี้นะครับผมได้เยอะหน่อยนะครับ เศษเก้าส่วนห้านะครับนะเอามาคูณกับอะไรครับเศษยี่สิบห้าส่วนสามสิบหกนะครับนะ ทีนี้นะครับเรามาดูกันว่ามาทำยังไงกันบ้างนะครับข้อนี้ดูเฉียงบนตัดได้ตัดนะครับนะสามอ่ะเลขเก้านะครับนะเลขเก้ากับสามสิบหกเนี่ยคิดว่าตัดได้ไหม อ่าหรือว่าเราจะชวบเก้ากับห้าก็ได้แต่เราชวบแล้วนะว่าเก้ากับห้าเนี่ยไม่สามารถที่จะตัดได้นะครับนะโอเคเก้ากับสามสิบหกไปเลยนะครับนะ น้องก็ใช้แม่เก้าตัดได้เลยครับผมนะเก้าหนึ่งเก้าเพราะว่าเรารู้ว่าเก้าสี่เท่าไหร่ครับ เก้าสี่สามสิบหก โอเคไหมต่อมาครับผมนะแม่ห้าครับผมนะเราก็ดูมีตัวเลขหนึ่งนะครับห้ากับห้า ห้ากับยี่สิบห้าเนาะนะครับนะห้าหนึ่งห้า ห้าห้ายี่สิบห้าโอเคไหมครับนะแสดงว่าเราไปขั้นตอนที่สองครับผมคูณเศษคูณคูณเศษนะครับนะคูณเศษคูณคูณเศษครับก็เอาหนึ่งกับห้ามาคูณกันนะครับหนึ่งคูณห้ามีค่าเท่ากับห้านะครับนะเศษห้าส่วนด้วยอะไรส่วนอะไรเอ่ยหนึ่งคูณสี่นะครับมีค่าเท่ากับอะไรเอ่ยหนึ่งคูณสี่มีค่าเท่ากับ สี่นั่นเองนะครับนะเรียบร้อยแล้วนะครับนะโอเค อ่ะเราไปดูข้อต่อไปกันเลยดีกว่านะครับนะข้อต่อไปครับผมนะ เศษห้านะครับ ส่วนด้วยสิบสี่นะครับเอามาคูณกับเศษเจ็ดส่วนด้วยสิบนะครับนะเอามาคูณกับเศษสิบส่วนด้วยยี่สิบห้า เอาทีนี้เนี่ยทำยังไงเอ่ยมาอย่างนี้ทำยังไงเอ่ยมาสามตัวนะครับก็ใช้หลักการทริคเดิมได้เลยนะครับนะหลักการมีอยู่ว่าอ่ะดูเฉียงบนตัดได้ตัด กูมั่นใจว่าสามารถตัดได้แน่นอนนะครับนะอ่ะเฉียงบนครับผมอันแรกนะครับผมครูดูเลขห้าก่อนจับคู่ก่อนเร็วห้า สิบสี่ได้ไหมไม่ได้เนาะสิบได้ไหมสิบได้ยี่สิบห้าได้ไหมได้นะครับนะแต่ครูจะตัดยี่สิบห้าก่อนละกันนะครับเพราะว่าสิบเนี่ย ครูเชลแวบเห็นว่าสิบกับสิบประเดียวเนี่ยน่าจะตัดกันได้นะครับนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราตัดห้าก่อนนะครับนะโอเคนะครับห้า หนึ่ง ห้า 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 ยี่สิบห้านะครับเอาห้านะครับหารยี่สิบห้าเลยก็มีค่าเท่ากับห้านั่นเองนะครับนะทีนี้ครับผมต่อมาครับสิบ หนึ่ง สิบ สิบ หนึ่ง สิบโอเคเรียบร้อยยังไม่จบอีกครับผมมีเจ็ดกับสิบสี่ที่สามารถจับคู่กันได้เนาะ เจ็ด หนึ่ง เจ็ด เจ็ด สอง สิบสี่โอ้โหแสดงว่าเราสามารถที่จะรวมเลขได้แล้วเนาะคูณเศษคูณคูณเศษนะครับคูณเศษคูณเศษคูณเศษโอ้ใจดีจังข้อนี้ฮะได้หนึ่งเลยนะครับนะหนึ่งส่วนด้วยอะไรฮะ ต่อมาครับผมคูณส่วนฮะสองคูณหนึ่งคูณห้านะครับนะซึ่งมีค่าเท่ากับสองคูณหนึ่งค่ากับสองเนาะสอง ห้า สิบนะครับนะก็อันนี้ก็ตรงๆได้เลยนะครับ ก็ต่อไปเศษหนึ่งส่วนสิบนั่นเองนะครับนะต่อมาครับผมนะข้อสุดท้ายนะครับประจำวันนี้นะครับนะอ่าข้อสุดท้ายประจำวันนี้นะครับ เศษหนึ่งส่วนสิบนะครับคูณหนึ่งร้อยส่วนยี่สิบนะครับนะคูณ สี่สิบส่วน ห้า คูณอะไรครับผม สิบส่วน หนึ่งร้อย อ่านะครับนะอ่านะครับเรามาดูกันนะครับนะว่าทำยังไงกันนะครับเหมือนเดิมครับผมค่อยๆชวับหาดูนะครับนะอ่ะเดี๋ยวครูชวับเห็นแล้วนะครับตอนแรกเนี่ยหนึ่งร้อยกับหนึ่งร้อยนะครับสามารถที่จะตัดกันได้นะครับนะดูเฉียงบนตัดได้ตัดได้ตัดเนาะดูเฉียงก็ได้ดูบนก็ได้ตัดได้ตัดนะครับครูเห็นหนึ่งร้อยละครูก็ตัดได้เลยนะครับนะ หรือนะครับนักเรียนสามารถที่จะมองเป็นหนึ่งร้อยกับสิบก็ได้นะครับนะแล้วคือแล้วแต่ไม่มีผิดไม่มีถูกนะครับนะอ่ะต่อมาครับผมอ่ะมองอะไรต่อดีอ่ะสิบ หนึ่ง สิบ สิบ หนึ่ง สิบอ่ะตัดไปแล้วนะครับนะต่อมาครับผมยี่สิบ หนึ่ง ยี่สิบ ยี่สิบ สอง สี่สิบนะครับเพราะฉะนั้นนะครับผมเราก็จะเหลือเลขอะไรบ้างครับตอนนี้หนึ่ง สอง หนึ่งนะด้านบนก็คือเลขหนึ่งนะครับตรงนี้เนี่ยโอเคนะครับ อ่ะด้านล่างครับผมเหลืออะไรบ้างครับตัวส่วนหนึ่ง หนึ่ง ห้าแล้วก็หนึ่งนะครับนะก็คือเหลือแค่นี้เองนะครับนะเพราะฉะนั้นครับผมรวมเลขครับหนึ่งคูณหนึ่งได้หนึ่งโอเคหนึ่งคูณสองได้สองนะครับนะสองคูณหนึ่งก็มีค่าเท่ากับสองนั่นเองนะครับนะต่อมาครับผมนะหนึ่งคูณหนึ่งได้หนึ่ง หนึ่งคูณห้าได้ห้า ห้าคูณหนึ่งก็ได้ ห้านั่นเองนะครับนะจะบอกว่าคือหนึ่งแล้วตะกี้นะครับอ่ะคำตอบก็คือสองส่วนห้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับนะโอเคนะครับสรุปนะครับผมนะถ้าเราจะคูณเศษส่วนง่ายๆนะครับนักเรียนก็แค่ดูว่า ด้านด้านบนกับเฉียงเนี่ยนะครับนะแนวเฉียงเนี่ยเราสามารถตัดได้ไหมนะครับถ้าตัดได้นะครับเราก็ตัดเลยแล้วค่อยไปข้อที่สองครับคูณเศษคูณคูณเศษต่อมาส่วนก็ต้องคูณกับอะไรครับ กับส่วนนั่นเองนะครับนะอ่าเดี๋ยวพบกันใหม่ อี พี หน้านะครับกับครูพี่แบร์นะครับผมนะวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับผมนะสวัสดีครับ